สวัสดีค่ะ แม่ติ๋วก็เอากระท้อนแช่อิ่ม มาอ้างเด้อค่ะเด้อ ฝีมือแม่ติ๋วค่ะนะคะ ทำเป็นทุกอย่าง แต่เราก็ ขอให้ลูกเอ่ยปากบอกว่า แม่อยากกินนะคะ เอฟ ซี เอาเอามาให้เป็นถุงปุ๋ยเลยนะคะ กระท้อน เอ่อ เอฟ ซี แม่ติ๋วนะ ลูกก็บอกแม่ทำกระท้อนลอยแก้วกินหน่อย กินได้สดได้ทั้งน้ำนะคะ นี่ค่ะ กระท้อนลอยแก้วแม่ติ๋วนะคะ จะเป็นน้ำตาลครึ่งโลค่ะนะคะ ในกระปุกนี้ ใช้น้ำตาลครึ่งกิโล น้ำตาลทราย ขาวนะคะ แล้วก็คั่วน้ำตาลนิดนึงให้มันออกสีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ กระท้อนกระปุกนี้นะคะ แล้วก็น้ำพอประมาณ นะคะ น้ำก็ประมาณ ประมาณ ลิตรหนึ่งได้ค่ะนี่ ลิตรหนึ่งแล้วก็เติมหน่อยๆ พอน้ำเดือดแล้วคนน้ำตาลละลาย แล้วก็น้ำตาลเราคั่วก่อนนะ ค่อยใส่น้ำนะ คั่วให้มันออกสีนิดหนึ่งจ้ะ มันจะเป็นสีนี้นะคะ กระท้อนนี่แม่ติ๋วแช่น้ำเกลือนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ แช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ ตอนกลางคืนก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนน้ำอีกน้ำหนึ่ง น้ำที่สอง แล้วก็กลับมาล้างเป็นน้ำที่สาม แล้วก็ใส่โถนะคะ แล้วเราก็ชิมดูได้นะคะ มันก็จะออกนัวๆนิดๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆนะคะ น้ำตาลนี้เราก็เอาแค่นี้ค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ จ้ะ เพราะว่าไม่ค่อยกินหวานกันเท่าไหร่เนาะ บ้านแม่ติ๋วเนาะ จ้ะ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูว่าน่าทานไหมคะ ขนาดเพิ่งทำเสร็จนะคะ ทำตอนขึ้นบ้านดำค่ะนะคะ บางทีนะคะ คนนู้นคนนี้อยากจะทำอะไรมาให้เรากินนะคะ เราก็บอกโอ้น่าอร่อยนะทำไม่เป็นค่ะ แม่ติ๋วทำเป็นหมด แม่ติ๋วแม่ค้าหน้าโรงพยาบาลนะคะ ของดองแม่ติ๋วทำเป็นหมดนะคะจ้ะ เป็นมะยมดองมะขามดอง กระท้อนดองนะคะ ทำเป็นค่ะ แต่ว่าลูกเขาอยากจะกินไหมแค่นั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณคนที่เคยทำมาให้กินนะคะ ก็อร่อยค่ะนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็ขอบคุณเขานะคะ ด้วยความหวังดีที่เขาทำมาให้เรากินเนาะ ส่งมาจากทางไกลมาให้เรากิน แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ส่งอะไรกันแล้วนะคะจ้ะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่ามีความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะคะ จ้ะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ แม่ติ๋วก็รักเหมือนเดิม <laughs> แม่ติ๋วเป็นคนไม่โกรธคนไม่เป็นค่ะ แม่ติ๋วไม่ใช่คนขี้วีนนะคะจ้ะ แต่อย่าให้แม่ติ๋วได้วีนนะคะ <laughs> เอาถึงที่นะคะ เอาถึงที่เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ก็ มาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็ พูดคุยกันรักกันได้เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาได้ทุกช่องทางนะคะ หาแม่ติ๋วนะคะ แม่ติ๋วเปิดสาธารณะทุกช่องทางค่ะนะคะ ได้ทุกคนค่ะนะคะ แต่ว่าต้องมาขอสมัครเป็นเพื่อนแม่ติ๋วนะ แล้วแม่ติ๋วจะไปยืนยันรับเอานะคะ เพราะว่าแม่ติ๋วไปหาเพื่อนไม่ได้ เอ่อ เพราะว่าอัตราของแม่ติ๋วเต็มแล้วนะคะ คือ ห้าพัน คนตอนนี้มันก็ปาเข้าไปจะ แปดพัน แล้วค่ะนะคะ ก็ขอบอกพี่ๆน้องๆให้เข้าใจนะคะว่าทำไมไปหาแม่ติ๋วแล้วแม่ติ๋วไม่กลับมา คือมัน มันคนเยอะเกินแม่ติ๋วต้องรอ รอไปกดแล้ว แล้วก็รอเขาสั่งมาว่าคนไหนที่เป็นเพื่อนคุณ แล้วที่ยังไม่ ถึงหนึ่งปีแล้วที่ไม่ได้ติดต่อกัน เขาจะบอกคุณจะลบไหม แม่ติ๋วก็จะบอกลบ ถ้ามีคนมาขอเป็นเพื่อนห้าคน แม่ติ๋วก็จะลบห้าคนนะคะ ก็คือแล้วก็จะไปเอาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนทั้งห้าคน แล้วมันก็จะเต็มเหมือนเดิมนะคะ อันนี้แม่ติ๋วก็มาบอกไปนะคะ ใครเป็นเพื่อนแม่ติ๋วแล้วอย่าเพิ่งหนีจากแม่ติ๋วนะคะ รักแม่ติ๋วน้อยๆแต่รักนานๆตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็สวัสดี ก็เอากระท้อนมาอ้างค่ะ นี่นะคะ ลูกบ่นอยากกินเมื่อคืนนี้แม่จัดให้เลยค่ะ นี่แหละค่ะเสน่ห์ปลายจวักนะคะ ถึงจะขี้เหร่แต่ก็ พอมีฝีมือทำอยู่นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ รักๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอคลิปกินกระท้อนกับแม่ติ๋วนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋วทำพริกเกลือก่อนค่ะ พริกน้ำตาลเกลือนะคะ บ๊ายบาย